สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกุมลัคนากุมแล้วก็ราศีกุมนะคะยินดีต้อนรับนะคะทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปความรักนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2566 ไปดูกันนะคะว่าเดือนนี้นะคะเพื่อนๆชาวกุมจะเป็นอย่างไรกันบ้างขอเปิดนะคะ Ornament Angel ให้กับเพื่อนๆชาวกุมกันก่อนเลยค่ะ Soulmate เอาละสิเพื่อนๆชาวกุมได้ไพ่ Soulmate เป็นใบแรกเลยนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนที่โสดเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่แน่ๆนะคะโสดมานานก็ได้เจอเนื้อคู่หรือตอนนี้ใครที่ได้เจอ ใครที่จะได้เจอใครสักคนหนึ่งในเดือนพฤษภาคมเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่หรือตอนนี้ใครกำลังเปิดใจคบหาใครอยู่เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้คุณได้เจอเนื้อคู่แล้ว คุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณแน่นอนค่ะ ตอนนี้คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเนื้อคู่ของคุณได้เช่นกันนะคะใช่เลยค่ะคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ คนโสด คนโสด <laughs> นี่แหละค่ะเนื้อคู่คุณจะได้เจอแล้วนะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะมาตามเสียงเรียกร้อง คำอธิษฐานของคุณค่ะ การเรียกร้อง คำขออธิษฐานของคุณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะท่านเองก็ได้นำพาเนื้อคู่คนนี้นะคะ เพื่อมาพบมาเจอคุณเพื่อให้ได้เจอกันนั่นเองค่ะ คุณอธิษฐานขอเนื้อคู่อยู่ใช่ไหม ถ้าใครยังไม่ได้เจอคุณจะได้เจอในเดือนโอ้โหในเดือน พฤษภาคมนี้นะคะไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้จริงๆความหมายเนี่ยก็คล้ายๆกันนะจริง บางคนเนี่ยยังมีศรัทธาในเรื่องของความรักพยายามคิดบวกอยู่เสมอว่าฉันต้องได้เจอความรักที่ดีฉันต้องได้เจอความรักที่โรแมนติกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะต้อง นำพานะคะ เนื้อคู่ของคุณมาตามพลังงานความคิดบวกของคุณใครที่ มีพลังงานของคำว่าคิดบวกอยู่เสมอในเรื่องของความรัก คุณเฝ้าอธิษฐานในใจอยู่เสมอคุณจะได้เจอค่ะ และเขาคนนี้นะคะเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยเขาเรียกว่าเนื้อคู่มาตามแรงอธิษฐานของคุณนั่นแหละ เมื่อเจอกันแล้วนะคะบอกได้เลยนะคะว่าคุณและเขาจะหลงใหลกันมากนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าคุณได้คู่ที่แบบเพอร์เฟกต์มากๆก็แล้วกันต่างคนก็ต่างหลงใหลซึ่งกันและกันค่ะมันจะทำให้จิตวิญญาณของคุณนั้นมีความสุขใจของคุณจะร้องเพลงนะคะต้อนรับเนื้อคู่ของคุณค่ะ มีความสุขจริงๆค่ะปล่อยใจให้แบบ เรียกว่าการได้เจอเนื้อคู่ครั้งนี้คุณจะไม่มีข้อกังขาใดๆเลยคุณจะรู้สึกหลงไหลคุณจะรู้สึกเหมือนกับคุณมีความสุขตัวเบาสบายต้องใช่แน่ๆแบบนี้ค่ะคนนี้แน่ๆต้องใช่แน่ๆประมาณนี้เลย ไพ่ออกมาสวยนะเนี่ย เพื่อนๆชาวกุมภ์ มันจะมีสัญญาณอะไรบางอย่าง บอกให้คุณได้รู้ว่าคนคนนี้แหละคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ เช่น คุณอาจจะฝัน หรือมันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นสัญญาณบอกให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ย คุณเจอเนื้อคู่แล้วนะ คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเอง จริงๆ คุณจะรู้สึกได้ คุณจะสัมผัสได้ในสายของคุณ ในเซนส์สัมผัสของคุณ มันจะมีอะไรบางอย่างที่มาบอกกับคุณว่า คุณได้เจอเนื้อคู่แน่ๆแล้วนะ อ่ะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่ ทาโร่กันนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ชาวกุมภ์บ้าง ได้ไพ่8เหรียญ คุณอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุดินนะคะ King of Cups ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุไฟ จริงๆ ถ้าเราจะเปิดกันก็คงจะขึ้นมาหมดแล้วเนาะ ดินน้ำลมไฟนะคะ 9 เหรียญ แล้วก็ 1 ดาบ 2 ไม้เท้า แล้วก็ Page of Wands ใครคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ดูแบบ ดูเด็กอะดูเด็กกว่าคุณอะดูเด็กกว่าคุณก็ได้ เขาอาจจะ คือจริงๆอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกหรืออะไรบ่งบอกให้คุณได้รู้ก็ได้นะคะ จากพลังงานของชุดนี้นะ เขาบอกว่าคนนี้ถ้าเขามีอายุเท่าคุณ หรือเขาอายุมากกว่าคุณเนี่ย เขาจะดูเด็กกว่าคุณนะ แต่เขาจะดูหน้าเด็กดูพลังงานของความเป็นเด็ก คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมเขาหน้าเด็กแบบนี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็8เหรียญเนี่ยบอกในลักษณะของเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ เป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บทองขยันมากๆ แล้วก็เป็นคนที่นิสัยแบบอบอุ่น เป็นคนใจดี เป็นคนนุ่มนวล เป็นคนที่ให้เกียรติ เป็นคนที่ดูโรแมนติกมากๆด้วยนะคะ แล้วก็มองว่ายังเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณและเขาจะเจอกันใน โลกโซเชียลก็เป็นไปได้นะ ใครที่เล่นแอปหาคู่อยู่ ใครที่ไม่รู้สิอาจจะมาจาก สื่อโซเชียลมาจากช่องทางไหนก็ได้ จะเป็น IG Facebook จะเป็น WhatsApp หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณเล่นอยู่อ่ะ คุณจะได้รู้จักเขาผ่านทางนี้นะคะ แล้วก็มองว่า 9 เหรียญเนี่ย คนนี้นะคุณไม่ต้อง โสด คุณไม่ต้องกังวลใจ โสดแน่นอน ยิ่งถ้าคุณเป็นคนโสดนะ เพื่อนๆชาวกลุ่ม โสดกับโสดมาเจอกันโดยที่ไม่มีพันธะใดๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่คุณเองก็ไม่น่าจะมีพันธะใดๆแล้วประมาณนี้ ซึ่งเขาเองก็เป็นคนโสดเช่นกัน มันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ ความรักครั้งเก่านะคะ และไพ่หนึ่งดาบนะออกมาบอกว่า ก็ไม่แน่นะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นหนึ่งเดียวของคุณ หรือคุณเองก็อาจจะเป็นหนึ่งเดียว คือเขาเรียกว่า the one ของกันและกันแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ energy นั้นดูเด็กนะ หน้าเขาดูเด็กมากๆ หรือเขาเองก็อาจจะอายุน้อยกว่าคุณไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ เขาคนนี้ ที่กำลังจะเข้ามาใน ชีวิตเพื่อนๆชาวกุมค่ะ ถ้าอยากบอกอะไรอีก ไพ่ Hermit เขาอาจจะเป็นชาวราศีกันก็ได้นะ Knight of Pentacles สายเปย์ด้วยแหละจริง 7 เหรียญ 3 ถ้วย ไพ่กระโดดลงมา ขอใบนี้แล้วกัน จริงๆเขากระโดดลงมาจริงๆนะ แล้วก็ได้ไพ่ Judgment อ่ะ ขึ้นมา ขอวางต่อจากตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเขาออกมาก็คือเขาอยากจะบอกว่า คู่ของคุณเนี่ยจะเป็นชาวราศีกันราศีพฤษภ โห คุณดูนะ ไพ่ Judgment ขึ้นมากับ2ถ้วย เอาเป็นว่าเพื่อนๆชาวกุมใครที่ได้เจอใครบางคนนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะ บอกได้เลยว่า คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน หรือ เพื่อนๆชาวกุมที่กำลังคบหาดูใจอยู่กับใครบางคนในตอนนี้ แล้วคุณก็ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ขอให้คุณได้รู้ว่า มั่นใจได้เลยนะคะ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันโดยที่โชคชะตานั้น Judgment นะคะ ได้กำหนดให้คุณกับเขาเนี่ยมาพบมาเจอกัน คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะ ไพ่พระเนี่ยคือไพ่ยูเนียนคือไพ่การแต่งงานนะ เพราะถ้าขึ้นมากับ2ถ้วยนะ คุณกับเขาจะได้แต่งงาน ถูกต้องตามประเพณีทั้งของคุณหรือของเขาอาจจะจัดกันทั้งสองแบบกันเลยก็ได้ ถ้าเขาเป็นต่างถิ่นต่างแดนเป็นคนไกลจริงๆ และไพ่3ถ้วยเนี่ยยิ่งขึ้นมา3ถ้วย2ถ้วยและไพ่พระอยู่ตรงกลางนะ คุณรู้ไหมว่า นี่คือการเฉลิมฉลองนะคะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานจัดพิธีมงคลสมรส การจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องนะคะ ทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ตามหลักศาสนาของคุณของเขา และคุณกับเขาคือเนื้อคู่กัน เขาคนนี้นะคะ เมื่อได้เขาเรียกว่า ติดต่อสื่อสารกันรู้จักกันทางออนไลน์ใช่ไหม ก็เป็นไปได้ว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณได้เคยรู้จักกันแล้วได้สื่อสารกันอยู่แล้ว ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เขาคนนี้นะคะ จะ เดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ แบบเงียบๆ แบบมาเซอร์ไพรส์แบบที่คุณเองก็อาจจะไม่คาดคิดก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมเขามี plan ที่จะเดินทางมาหาคุณนะอะไรประมาณนี้ค่ะ เชื่อว่าคนคนนี้นะคะ ได้มีการวางแผนอะไรไว้หมดแล้ว ทั้งในเรื่องของการเงินการทอง ทั้งในเรื่องของสมมุติว่าเขาเดินทางมาหาคุณเนี่ย ถ้าเขาเป็นคนไกลเนาะเขาอาจจะมาอยู่กับคุณสัก 1 เดือนเลยก็เป็นไปได้ แล้วเขาก็วางแผนของเขาเรียบร้อยแล้วว่าเขา ในเรื่องการเงินการทองยังไงอะไรยังไง คือเขาเป็นคนที่จัดการชีวิตของเขาเนี่ยได้เรียบร้อย ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลย คุณเห็นไพ่ไหม ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังไม่เจอไพ่ที่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรเลยนะ เพื่อนๆชาวกุม ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ คือต้องบอกว่า energy นี้นะ ไม่ว่าใครจะโสดมานาน ใครที่กำลังคบหาดูใจ หรือว่าใครที่แบบ เหมือนกับว่า ในเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์เรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่ๆ คนโสดเขาคนนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณ คุณจะคบหากับเขาได้จนถึงแบบการแต่งงานการมั่นหมายกันเลยทีเดียวนะคะ เขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับ เป็นหมอก็ได้นะ เป็นคุณหมอได้นะ ได้ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคุณครูได้ไหมก็ได้นะคะ เป็นอะไรดีอะ เป็น เรียนในด้านสายจิตวิญญาณ หรืออาจจะเป็นด็อกเตอร์เลย คือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆ อาจจะเรียน ในด้านเกี่ยวกับการ เผยแพร่นะคะ ในเรื่องของศาสนาก็ได้ ไปในเรื่องของ เกี่ยวกับทางด้านศาสนาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ energy ของเขา อาจจะเป็น ผู้พิพากษาก็ได้ อ่ะ ขอ อันนี้พลังงานสวยงามมากจริงๆนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมอีก ไพ่สวย ว้าว ได้ไพ่10ถ้วยอะค่ะ คือดีจังเลย ได้ไพ่ The World Knight of Wands Queen of Wands แล้วก็จะเป็น9ถ้วยนะคะ เสียงหาย เสียงหายไปไหน เดี๋ยวก่อน Justice โอเคค่ะ ไปตามเสียงกลับมาแล้วนะคะ เสียงหายนะคะ โอเค ไพ่10ถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกมากับไพ่ The World เลย มากับไพ่ Nine of Wands เลย คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนชาวกุมที่ได้คบกับใครบางคนอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ 100% แล้วใช่ไหม ที่ไพ่ออกมาทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วคุณเนี่ย ได้แต่งงานแน่ๆ เดี๋ยวคุณแต่งงานเสร็จแล้วนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับเขาด้วย หรือคุณกับเขาอาจจะได้มีเกณฑ์ไปแต่งงานกันที่ต่างประเทศ หรือถ้าคุณกับเขาเจอกันที่ต่างประเทศ สมมตินะ คุณเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วคุณก็ได้เจอเขาที่นั่นนะคะ อาจจะเป็นคนละรัฐกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คนละจังหวัดแบบนี้ค่ะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกันแน่นอนนะ <laughs> ไม่รู้จะแน่นอนยังไง คือไพ่ขึ้นมา ดีเลิศ ดีเลิศ เลิศมากจริงๆค่ะ แล้วก็ คือต้องบอกว่าพลังงานนี้นะ มันเป็นพลังงานที่ทุกอย่างเนี่ยจะถูกต้องตามกฎหมาย การจดทะเบียนสมรส การทำอะไรถูกต้องตามประเพณีดีงามนะคะ ความยุติธรรมในเรื่องของความรักจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะไม่เสียเปรียบใดๆอะไรทั้งสิ้นเลยชีวิตของคุณถึงคุณจะเป็นคนต่างแดน สมมติว่าคุณเป็นคนไทยแล้วเขาเป็นคนต่างแดน คนคนนี้จะมีความยุติธรรมกับชีวิตของคุณมากๆ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดี คุณอยากจะทำงานหรือคุณจะอะไรธุรกิจทำธุรกิจอะไร เขาจะสนับสนุนคุณ เขาจะผลักดันคุณนะคะ ให้มีความสมบูรณ์ในชีวิต หรือถ้าคุณไม่อยากทำงานใช่ไหม คุณอยากจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่นะ เขาก็สามารถที่จะดูแลคุณตามใจคุณทุกอย่างนะ 9ถ้วย คุณอาจจะได้เป็นแม่บ้าน คอยทำอาหาร เป็นพ่อบ้าน คอยทำอาหารดูแลเขา ดูแลครอบครัวหรืออะไรดูแลบ้านก็ได้นะ 9ถ้วยเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตคุณยังไงก็ได้ คุณจะทำงานก็ได้ เขาจะดูแลคุณตามใจคุณ ถ้าคุณอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ เขาก็จะสนับสนุนในเรื่องของการทำเอกสาร การยื่นกฎ ทำอะไรตามให้ถูกต้องตามกฎหมาย เขาจะ support คุณสนับสนุนคุณดูแลคุณทุกอย่างเลย นี่คือโชคชะตาของเพื่อนๆชาวกุมภ์จริงๆ คือเปิดไพ่มาเนี่ย คือต้องบอกว่าดีเลิศมากนะ ถึงมากที่สุดอันนี้ให้คะแนนเต็ม100เลยจริงๆนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวกุมภ์เนาะ จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ยครบถ้วนหมดแล้วนะ แต่ว่าเราก็อยากจะเปิดพลังงานไพ่สำรับนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์ค่ะ God bless Love นะคะ คืออบอุ่นมากๆดีมากๆเลย อันนี้ต้องบอกว่าขอย้ำอีกนิดนึงได้ไหมว่า เพื่อนๆชาวกุมภ์ที่ อยู่ในจริงๆอ่ะในมันไม่ได้มีในไพ่นะ แต่อยากแค่บอกว่าเพื่อนๆชาวกุมภ์ที่อยู่ในพลังงานของว่า toxic จริงนะ toxic แบบไหนอะขอขยายไพ่หน่อย คืออยู่ในความสัมพันธ์ที่อยากจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าพลังงานนี้เปิดขึ้นมานะคะ คือต้องบอกว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะ คุณอาจจะได้หยุดความสัมพันธ์อะไรเก่าๆ แล้วก็อาจจะได้ไปต่อกับความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ นี่พอเราพูดถึงพลังงานลบ พลังงานลบมาเลย 4ถ้วย จริงนะ ไพ่ Strength ไพ่ Page of Cup ใครที่ ชาวกุมคะ คือลบเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะ แต่ใครที่รู้สึกว่ากำลังเบื่อหน่ายกำลังท้อแท้กับความสัมพันธ์ที่จะต้องอดทนกับเขาคนนี้มานานอันนี้ต้องมองว่าเป็นในเรื่องของความอดทนกับเขาคนนี้มานาน เบื่อไม่รู้จะเบื่อยังไง ความรักที่เคยแบบสวยงาม มันหายไปแล้ว มันมีแต่ถ้วยเปล่า ความรู้สึกมันสูญเสียไป แต่คุณอดทนเพราะคุณเองก็อาจจะยังรักเขา อยากที่จะครอบครองเขา ตรงเนี้ยขอให้คุณตัดสินใจดีๆนะ ถ้ามีสัญญาณอะไรมาบ่งบอก มีคนที่อายุน้อย ชาวธาตุน้ำเข้ามานะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจใหม่นะ เพราะนี่คือโอกาสที่ดีมากๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ อันนี้ดูขยายไพ่ให้สำหรับใครที่อยู่ในสถานการณ์ของคำว่า toxic อยู่นะคะ คุณตัดสินใจได้นะ อันนี้แล้วแต่คุณเลือกนะ อันนี้มาเป็น guideline ให้กับคุณนะ แต่ถ้าคุณยังอยากจะอดทนอยู่กับคนเดิมๆ มันก็เป็นสิทธิของคุณ แต่ถ้ามีใครเข้ามาแล้ว energy แบบนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย คุณ จะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ โอเค คุณมีสิทธิ์ตัดสินใจค่ะ เพราะว่าเขาคนนี้นะคะจะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่แท้จริงของคุณเลยแหละไปดูกันนะคะว่า ไพ่อันนี้อยากจะบอกอะไรคะ Awakening ค่ะ โอ้ชีวิตของคุณนี่นะ มันจะมีแต่ความสุขทุกช่วงเวลานะคะ มันจะมีแต่เรื่องที่น่าตื่นเต้น มีในแต่ละวันของคุณนะ ต้องบอกเลยนะว่าคุณจะมีคนรักของคุณอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ดุจดังหงส์ที่อยู่เคียงข้างหงส์ตลอดไปแบบนี้เลยค่ะ ทุกๆช่วงเวลาของคุณนั้นมันจะรู้สึกเบิกบานแล้วก็สดชื่น คุณเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะเนี่ย คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ หรือสถานที่ของคุณที่แบบมันเป็นสถานที่ที่ คุณจะรู้สึกถึงความปลอดภัย สถานที่ที่เป็นของคุณจริงๆเป็นสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าอุ๊ยคุณอยู่แล้วคุณ Amazing สำหรับคุณมหัศจรรย์สำหรับคุณแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะ แล้วก็ไปอยู่ในที่ที่โอ้มัน Amazing กับชีวิตของคุณมากๆนะคะ เหมือนกับว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้ toxic คือต้องบอกนะคะว่า คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ เพื่อที่จะได้นำพลังงานดีๆนั้น กลับเข้ามาหาคุณ มันเป็นพลังงานที่จะเข้ามา healing คุณ เยียวยาคุณ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้น คุณจะยอมรับไหม นั่นก็เป็นสิทธิของคุณนะคะ ไพ่ก็อาจจะห่วงพลังงานนี้นิดนึง ไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาค่ะ แต่สำหรับพลังงานอื่นๆนี้ไม่ห่วงเลยนะ เพราะนี่คือ awakening ของคุณนะคะ การเริ่มต้นการตื่นรู้ การจะมีแต่โมเมนต์ที่ดีในชีวิตของคุณ ขอแสดงความยินดีมากไพ่เปิดออกมาสวยหรูเลิศนะคะ เต็มร้อย นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ